หงายเงือบ เมียกยอ
กาทุกคนยกเว้น
ย โก
สองลูกหมูสามตัว
เมพแห่งโลกใหม่ เรียนเทพเมฆขิงขิง
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมมีเว็บไซต์มาแนะนำนะครับชื่อเว็บว่า Playzone ครับเป็นเว็บที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ Gaming Gear อุปกรณ์ IT นะครับหรือแม้กระทั่งนะครับตลาดซื้อขายนะครับบริการปั๊มเกม ID เกมออนไลน์บัตรเติมเงินเกมเติมเงินมือถือไอเทมโค้ดระบบสุ่มของรางวัลนะครับขั้นตอนแรกครับกดเข้ามา เข้าสู่ระบบนะฮะเราสามารถเลือกได้ว่าจะสมัครสมาชิกหรือว่าล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมเลือกเป็นล็อกอินผ่าน Facebook นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้กดเข้ามาเติมเงินนะครับแล้วก็ให้เราเลือกเอาว่าเราจะเติมผ่านช่องทางไหนนะครับมี True Money Wallet นะครับ True Move เติมเงินผ่านธนาคารหรือ PayPal นะครับผมเลือกเป็น True Wallet นะครับหลังจากเราทำการโอนเงินไปแล้วนะครับให้กรอกรหัสเลขอ้างอิงนะครับกรุณารอสักครู่นะครับ ระบบกำลังทำการตรวจสอบนะครับโอเคนะครับพอยเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมได้มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้กดมาตรงหน้าหลักนะครับ แล้วทำการกดสุ่มของรางวัลนะครับผมเลือกเป็น สุ่มบัตร Garena Shell นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ5รอบพอนะครับมาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับ หุ้ยผมได้75เชลเว้ยเดี๋ยว ต้องจัดอีกรอบครับ ผมได้3 point นะครับ เฮ้ยผมได้75เชลอีกแล้วครับ หุ้ยผมได้750เชลเว้ยเฮ้ยผมเหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอสูบไปก่อนนะครับ โอ้โหผมไม่ได้อะ <laughs> เราพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผมเหลือ point อยู่20นะครับนี่เลยครับเรา ซื้ออะไรดีผมซื้อเป็นนี่ครับบัตรเติมเงิน Garena นะครับผมซื้อเลยนะครับ20 บาทนะครับ ทำการซื้อนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราเข้ามาดูตรงที่กล่องจดหมายนะครับนี่นะครับผมได้มาแล้วนะครับนี่นะรหัสโค้ดบัตรนะครับเดี๋ยวผมเติมให้ดูเลยนะครับ โอเคนี่นะครับทำการเติมนะครับเรียบร้อยเลยนะครับทำการยินดีด้วยคุณได้รับการเติมเงินเรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับของรางวัลที่เราสุ่มได้นะครับกดดูของรางวัลที่ได้รับนะครับนี่นะครับผมได้มาเป็น750เชลแล้วก็75เชล3อันนะครับเดี๋ยวผมเติมให้ดูเลยนะครับ750เชลนะครับนี่นะครับ ทำการเติมนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยเลยครับ750เชลนะครับ แฟนเพจเพโซนะครับมีกิจกรรมฉลองปิดเทอมเอาใจวัยรุ่นนะครับร่วมลุ้นของรางวัล 10,000 บาทนะครับหูฟัง HyperX นะครับบัตรเงินสด TrueMoney นะครับ point ในเว็บกติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดถูกใจนะครับกดแชร์เปิดสาธารณะเอาไว้นะครับสมัครเป็นสมาชิกแล้วคัดลอก ID ของเรานะครับนำไปวางแล้วบอกว่าเราอยากได้อะไรนะครับกิจกรรมสิ้นสุดวันที่8 เมษายนนะครับ1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจแฟนเพจไปด้วยนะครับลิงก์ทั้งหมดอยู่ใต้คลิปของผมนะครับอย่าลืมไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ โอเคกับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับก็อยู่กับผมในเกม HON นะครับในโหมด rank CM กับฮีโร่ Amun-Ra นั่นเองนะครับอยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวก็เฟียวได้นะครับเป็น เลนบนนะครับไม่ใช่ solo lane นะเพราะเป็น hard lane เฉยๆนะครับ ผมมาเป็นบอดี้การ์ด ให้กับพี่ฟินนะ ไม่รู้ว่าพี่ฟินเราจะโดนหรือเปล่าแต่ฮีโร่ฝั่งนู้นก็แรงอยู่อ่ะ ผมจะเล่นเป็นกึ่งแท้งนะครับ กึ่ง tank carry นะ เดี๋ยวผมขอ save HP ไว้ก่อนนะครับเซตเลือดไว้ก่อน เซตไหนอะ save นั่นแหละประมาณนั้นแหละนะทรงเซตบ้าอะไรไม่รู้โอเคเกมแรกของวันนะครับลิ้นมันช้าๆครับทำงาน โลกๆกันไม่รู้ โอเคเดี๋ยวผม save เลือดไว้ก่อนนะครับสักเวล3ผมจะเริ่ม ต่อเขาหน่อยละ ผมไม่ได้ออกลูกแก้วมาซิงค์ด้วย คืออย่างน้อยผมก็อยากจะมี skill 3อะมีไฟเผารอบๆหน่อย มังกรเจอกับปลามาดูกันว่าไฟใครจะแรงกว่ากัน
ลาออกลูกแก้วแบ่งตังค์ให้หน่อยเพื่อน
ลูกแก้วแบ่งปันเอาได้เพื่อนได้นายขอเราจะได้เพื่อนได้เลยเพื่อนอยู่ไหนวะ ลูกแก้วปันสุก ผมเป็นตัวตีใกล้เนาะมันก็จะได้เปรียบกว่าตัวตีไกลนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ต้องจนคู่มากนะครับอย่างน้อยก็แชร์ตรงแชร์ตังกันนิดนึง skill หนึ่งก็เลือกตำแหน่งนะครับเพื่อปล่อยลูกไฟนะครับ มันจะสร้างความเสียหายและทำติด stun นะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับถ้าเราวิ่งไปรับลูกไฟนะครับมันจะเพิ่มอัตราการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ
โอ้กูนึกว่าสเกลกู เกากูไปไหนเนี่ยจะตายอยู่แล้ว
ประมาณ
โอ้
6 วิมั้งหรือ5 วิเนี่ยผมก็จำไม่ผิดเหมือนกัน คือมันจะได้เลือดกลับคืนนะครับ
มันจะตายอยู่แล้ว
อ๋อมันไม่ได้เป็นวินะครับมันได้แบบรับมาเลย 10% นะครับ
นี่ตรงวะ กูกำลังไปเนี่ย
เย็ดเค
At last, be crushed by stone.
ผมจะยังไม่เน้น skill หนึ่งมากนะครับเพราะว่ามันก็ใช้ HP เปลืองนะ ผมเน้นเป็น3นะครับเน้นเป็น skill ไฟเผาดีกว่ายิ่งเรา เลือดลดหรือว่าโดนตีเงี้ยมันจะมีเปลวไฟรอบๆนะครับส่วน skill 2มันจะระเบิดพลังนะครับ คือมันจะชาร์จแล้วก็ระเบิดตูมนะครับ ulti ก็เกิดใหม่นะครับ จะคิดค่าตาม mana สูงสุดนะครับหรือว่า mana ที่เหลืออยู่นะครับ ฮีโร่มันเป็นแพสเลนผมขึ้นเป็น นี่ก่อนแล้วกันนะครับเกาะนะครับรองเท้าเกาะ
Cutting prizes.
หมาไม่ตายเหรอ ตาย
ทันเดอร์กลางนะครับ ต้นเกมเกาะมันน้อยอ่ะผมก็เลยไม่อยากจะออกพวกโกดมาร์หรือสตรีมบูทนะ
เอามังกรนะถ้าจะเอาอะมันจะตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วไอ้เหี้ยกำจัด
เมื่อกี้เดินติดฟินอะ
มือไวจัง
This world has no room for the meek. Beware the thunder of my
ถอย
เหมือนด้วงจะมาปะ โอเคครับเป๊ปได้
กลางหาย
แต่ผมไม่มีไอเทม regen เลือดนะ ผมพก warp ไว้ก่อนแล้วกัน
By Ra's light. Beware the thunder of my might. Regeneration. Fire and flame. I will burn their dreams. Beware the thunder of my might. At last, I will rise.
โดนทันเดอร์ผ่าจริงๆผมปั๊มยาไม่ได้ด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้โดนไฟมังกรอยู่ น่าจะตายนะโดนซูมนี่นอนใส่ไปหนึ่งสเต็ป เมื่อกี้ฆ่าใครอะ ต้องได้แล้วจังหวะนี้เป๊ป
To dust.
ลาขอดูได้ไหม ก็ดูให้หน่อย
I drop you like I drop the bay.
เหมือนหน้าที่คุณมีฟอลูนะคือกะจะเข้ากลางไว้ เอาหน่อยดิ
โจมตี
Beware the thunder of my might.
เราต้องวิ่งเก็บลูกไฟนะครับถ้าไม่อย่างนั้นมันจะไม่ได้ 10% ของ HP นะครับ
เป๊ปบนหน่อยได้ไหมเป๊ป
By Ra's light. At last. I will burn their dreams. Illusion. By Ra's light. At last.
มันต้องอย่างนั้นเพื่อน
Through fire and flame.
รู้สึกว่าเกมนี้ผมไม่ขึ้นโลบล็อกนะเดี๋ยวผมขึ้นเป็นบาเรียนะครับเพราะว่าเวทมันจ่าเยอะกว่า ผมไปช่วยลูกพี่ผมก่อน มันตัน2ไปดิ ผมไล่มังกรแล้วกัน ของสูงแล้วกันเพื่อนสวย ลูกไฟไม่ถึงว่ะ ผมจะเล่นเป็น3สี Radiant Mock นะครับ Demonic ไม่ก็ Force Field นั่นแหละ
Beware the thunder of my might. At last.
ตันหนึ่ง
I will burn their dreams. This world has
ซูมมีปะ
หมี
เออมันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน สวยจัดจัด
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
ลามันบิวเป็นได้หลายอย่างนะครับเป็น carry ก็ได้เป็นแท้งก็ได้นะครับ ทันเดอร์หลุดนะ
Beware the thunder of my might.
ผมไม่รู้ว่า skill 1กับ2อันไหนใช้ HP เปลืองกว่ากันนะครับน่าจะเป็น skill 1นะเพราะว่า skill 1มันใช้ 20% ของเลือดสูงสุดนะครับ
เก้าเอานะเก้า
ส่วน skill 2ใช้แค่10มั้ง เอ้ย15สิ ทุกเลเวลนะ ผมได้กันเวทแล้วครับ น่าจะพอ ทนไม้ทนมือได้นิดหน่อยๆไปผมปิดโยนไปป่ะ
ล่าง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 
I Be crushed by stone. This world has no Quite right.
วางเข้ามา
เดินเผาอย่างเดียวครับพอแล้วแค่นั้นแหละ
By Ra's light. Your bones are but
เล่นเป็นสาย Spell Thunder ก็ได้นะแต่ว่าผมไม่เอานะครับผมจะบิ้วเป็นสาย carry หน่อยๆปนกับแท้งนั่นแหละ
By Ra's light.
ผมขอเอาป้อมบนแตกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้ลงไปช่วยล่าง
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกที่ไหนได้เล่นกับหมู
This world has no room for the meek. At last.
บวก
Through fire and
Thunder ดิสวอนนะครับ
By Ra's light.
ถอยมาเดี๋ยว
ตัวล้วงมันเยอะเนาะ Thunder ผ่าแซนลงงี้ใช่ จบเลยนะ
ลงมาหน่อยบอกให้ต้องมาแล้ว
ผมเอาป้อมกลางออกก่อนแล้วกัน
ถอยยาไปเลย สเกลถอยยาไป
ป้อมนรกแตกแล้ว
เดี๋ยวผม
มา
จะเก็บตังค์ซื้อม็อกไปเลยนะครับ
By Ra's
3 สีเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวขอม็อกก่อนนะ
At last.
เดี๋ยวผมเข้าหลังนะครับ
Will burn their dreams.
ต่ำมากเลย
Thunder of my might. I
โอ้ย
ข้างๆ
Your might.
เรียกบอลเน่งสองดอก โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัวสิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ไอ้นึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
บินไปบนแล้วจ้ามังกร คือมันเปลืองนะครับ skill ของ Amun-Ra แต่มันใช้ HP นะครับแทน mana แต่เลือดเราก็ต้องเยอะด้วยแล้วก็ regen เลือดต้องเร็วด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะ ตายนะครับ เพราะว่าถ้าลามัน regen เลือดช้าหรือว่า max HP มันน้อยอ่ะ มันใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเลือดใช่ไหม แต่ว่ามันใช้เป็นสูงสุดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ
เดินไม่ถึง
By Ra's light.
ผมขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับหาม็อกนะ
สัน รู้มาก อันเวท
Beware the thunder of my might. Illusion at last.
เว็บนี้เล่นง่ายแล้ว PK เจาะเวทนะครับ12 นาที
Beware the thunder of my might.
ผมคงต้องฟาร์มเรื่อยๆหาม็อกแล้วแหละ
Through fire.
จริงๆถ้าทีมฝั่งนู้นเวทหนักหรือว่าเราไป wall บ่อยก็เป็น barrier เดย์ก็ได้นะครับ barrier มา เข้าให้ fight ให้ทีมนะครับ กดให้เพื่อนอะไรอย่างนี้
Beware the thunder of my might. Through fire and flame.
ลาทำ
By Ra's light.
อ๋อมันนี่ด้วยครับมันได้ ฟื้นฟู HP 5% ด้วยครับ แถมบวกอีก 10% ก็15เนอะ แต่5วิก็คือ 5% นะครับ ไอ้6วิสิ
Through fire and flame. By Ra.
กำลังไป ถอยเลยถอยชิ้นถอยก่อนสาม
Fire and flame.
ตาลาเปิดแล้ว
Beware the thunder of my might.
โอ้ยไกลปะ
At last.
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กากเอ้ย
I will burn their dreams. By Ra's light.
โหดปะล่ะเด้งสองดอก
เฮ้ยผมเชียร์
At last.
ไอ้พวกเรานี่ตัวประกอบใช่ป่ะเพื่อน
<laughs>
เออตัวประกอบเราไปแค่ไปเดินคุมโซน ถอย
โอเคฮะเดี๋ยวใกล้ได้ม็อกละ300-400ฟาร์มม็อกเสร็จก็น่าจะ3-4นะครับ3-4ไปเลยนะครับ
เล่นเยี่ยอะไรเนี่ย
ทีแรกว่าจะขึ้นเป็น barrier เลยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวออกเป็น3-4ดีกว่า
No room for the meek. Your bones are but kindling.
ถอยมา
ถอยอยู่เพื่อนถอยอยู่
เออโกยืนคุมโซนให้
แต่ถ้าฝั่งนู้นกายภาพเขามาแรงก็ออกเป็นโลบ็อกก็ได้นะสมมติว่าเพรสิเดนต์เขาของนำของเยอะ แซนมีของอย่างนี้ก็โลบ็อกด้วยก็ดีนะครับมันจะได้ถึกเพิ่มขึ้นอีก
Okay.
By Ra's light.
อยู่นี่แหละ
At last.
โอเคผมได้เป็นม็อกแล้วนะครับ
I will burn their dreams. Bloody hell!
เอาเพื่อนจะอิ่มแล้วสนับสนุนเพื่อน
The thunder of my
สนับสนุนเพื่อนหน่อยเพื่อนจะอิ่มแล้ว
At last.
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
อ้าวเขาไปไหน เป๊ปบอกไม่มีปัญหา
เอาเป๊ปไม่เอา
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
โอ้โห ไอเราก็นึกว่า
Beware the thunder of my might. Through fire.
จะรอดอยู่แล้วโดนทันเดอร์ผ่า
หมดเป๊ปจะเอาครับเป๊ปเอานี่จบ
My might.
เป๊ปเอาได้อีกตัวเลย
At last.
จริงๆออกฟอสฟิลก็ได้นะครับ
I will
ฝั่งนั้นจะได้แบบตีช้าๆวิ่งไม่ออกหน่อย
By Ra's light. Beware the thunder of my might. I will burn their dreams.
skill เราหลักๆเป็นเวทหมดเลยนะครับ อยาก skill แรงก็ออกเจาะเวทมานะแต่ผมว่ามันไร้สาระนะไม่ต้องออกหรอก
Regeneration.
ดีได้ดีดี
Your bones are but kindling.
ตามตัว
By Ra's light. At last. I will burn their dreams.
ถอยก่อนนะจ๊ะ
I will rise. Bloody hell! I will burn forever. Contemptible throughout this world.
ยืนรอยืนรอ
ตอนเราตายนะเวลาเราเกิดขึ้นมามันจะสร้างความเสียหายนะครับแต่ว่าตัวเราจะบางนะครับ
And flame. At last. Be crushed by stone.
ต่อให้เราเป็นแท้งยังไงฮะโดนลดเกาะเราก็ตัวบางอยู่ดีนะแถมเพชรเลนมันลดเยอะนะครับเกาะอันนี้มันแค่
จะบอกเขาได้ปะ
อันติเขาเวล1เองอะถ้าเวล3 ก็คงจะติดลบเลยเหรอมั้ง
ผมบอกให้ไหม ผมกำลังจะได้ครับ
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
Fire and flame. I will burn their dreams.
จัดแล้วก็ใหม่
Unmarked grave
สเกลก็เนียนไป ผมก็ฟาร์มไปเดี๋ยวครับ
Fire and flame. By Ra's light.
ถอยก่อนนะถอย เลือดไม่พอตันทีเดียว
เจอแซนเป็นนูฟาแบบนี้เล่นยากนะครับ
Beware the thunder of my might. At last.
กูตูมป้อมเขาเปล่าวะ
Through fire.
ผมเลือด ตาย
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรก
ตายห่าป้อมเลย
เพราะว่าถ้า mana เราเหลือ0คือเราเกิดมาจะเลือดเหลือ1เนี่ยครับ
ครับปอ
มันคิดค่าตามค่า mana ที่เหลือนะ
Beware the thunder of my might. At last. By Ra's light.
เดี๋ยวรีบจบ
I will
ต้องรีบจบละ
burn their dreams.
ใช่เดี๋ยวมันตอบ
At last. Double damage.
ใจดี
ผมอยากได้3สีก่อนเผื่อจะไล่ตีได้มันๆหน่อยมีของสโลหน่อย ไม่ได้เล่นเป็น Ghost Marcher เนาะ แต่จริงๆผมแนะนำให้เป็นรองเท้าเกราะกับ Stim Boots นะครับ Ghost March มันพิ้วอะแต่ว่ามันตัวบางเนี่ยครับ
เซ็ต
By Ra's light. Through fire and flame.
ไม่มีใครเลย
By Ra's
เออเดี๋ยวมันก็มาถามมึงลองไปยืนเลน
Through fire and flame.
ผมไม่อยากใช้ skill 2 ดันเลนนะ
ให้ลาเลย
My might.
เพราะว่า1แม่งก็
Through fire
เสียเลือดเยอะอยู่แล้ว2มาอีกครับชิบหายครับ
Your bones are but kindling. At last.
ง่ายง่ายง่ายเงือบ
Patience.
เมื่อยอการทุกคนยกเว้นสองลูกหมูสามตัว แม่แห่งโลกมา
ปล่อยได้ปะผมขอได้ปะ
กับเรียนเทพเมฆขิงขิง ข้าล้างโคตร
เมื่อกี้กาจะเอาเกิดด้วยแหละครับ ก็เลยยอมเสียชีวิต
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล
ถ้าลาอยู่หลังๆอ่ะ คือมันจะเป็น้ตัวที่แบบป่วนๆหน่อยนะ
ว
คิว
ครับแบบเป็นตัวตัด skill เผาๆวิ่งๆ ประมาณนั้นแหละนะ
Don't touch my tower!
แล้วผมเล่นเป็นม็อกด้วยเนาะบวกกับ skill 3คือมันจะเผาแรงมากเลยนะครับ
World has no room for me. Patience.
กำลัง
Through fire and flame.
ผมเต้นสองดอก
โหดเกิน
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น ลูกหมูสามตัว
โอเคผมได้เป็น3สีแล้วนะครับ
Through fire and flame.
ไม่ได้ออกบาเรียนะ เพราะว่าเกมมันอันนี้แล้วนะครับ ผมจะขึ้นเป็น
By Ra's light.
Demonic นะครับ เคยเห็นแม่ลากดเห็ดอะ วันนี้แหละได้เห็นแน่นอนเนี่ยเอาไว้วิ่งเฉยๆผมวิ่งช้า กว่าจะไปถึงอะเก็บได้คาถาฟ้าแล้วนะครับลาไม่ออกคาถาฟ้าไม่ได้นะ แต่เล่นพวกเรียนตีได้นะครับแต่มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกเพราะว่าเรียนตีรอบหนึ่งแล้วก็กดเรียนตีเพราะว่ามันจะเสีย mana เยอะนะครับ ถ้าเราไม่มี max mana เยอะหน่อยพวกออกเสกเกาะน้ำแข็ง แมทเมดอะไรพวกนี้ออกมาเหอะนะครับได้ max mana หมดแหละ ดีเหมือนกัน
Dust. This world has no room.
ผมไปดันบนก่อนแล้วกันนะครับ
By Ra's light. Beware the thunder of my might. By Ra's light.
ปล่อยเพื่อนเขาเล่นกันไปนะครับเพราะว่าเล่นกันได้แล้วแหละมันขาดแล้วแหละ
By Ra's
ผมดันบนดีกว่า
Beware the thunder of my might.
กระท่อมนรกแตกแล้ว
Your bones are but kindling.
กระท่อมนรก
จิมินายของเยอะอยู่นะมี heart แล้วนะ
Grave awaits you.
คือมันเป็น heart ชิ้นแรกอะครับ ก็ถือว่าเยอะนะของอะ มันเป็นชิ้นใหญ่ด้วยแหละ
ไม่มีตาหรอ
Now then, absolutely.
แต่ผมแพ้ Spell Sunder ว่ะ
By Ra's light. Beware, test your might.
กำลังเกรียนแตกอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
Fatal.
ผมออกมาแล้วนี่หว่าออกมาอะไรอีกวะเนี่ยหรือมันอยู่ไหนวะ
กระท่อมนรกกระท่อมนรกแตกแล้ว
เสียง VR Soul มันค่อนข้างที่จะ <laughs> อันนี้หน่อยนะ
Your bones are but kindling.
เอาให้มันเป็น อันนี้ไปเลยนะครับ เมกาคลิป
At last.
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียวโถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ออกไหมครับ ให้มันดูเท่ๆพอ เอาเท่ไม่เอาใช้งานเนี่ยครับ จริงๆมันก็ได้กดอยู่แล้วแหละ
By Ra's light.
เพราะว่าหลังๆมาซันเดอร์เขาค่อนข้างที่จะน่ารำคาญหน่อยเพราะว่าได้ Spell Sunder แล้ว คือมันช็อตเรื่อยๆแล้วมันแบบทำให้เราเลือดไม่เด้งด้วยเนาะ แล้ว skill 3 passive เขาอะครับ คือมันจะสร้างความเสียหายตามค่าพลังชีวิตศัตรูนะครับ
บักข้องตายแล้ว
โอ้ยไม่โดน ฆ่ามัน
By Ra's light, I will burn their dreams.
อุ้ย
Haste crushed by
ลิ้นจะตาย ไม่มีโนลิ้นตายไปแล้วเนี่ย
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
สุดท้ายกูฆ่าไม่ได้เลยสักตัวเหรอฆ่าได้แค่สาม
กระท่อมนรกแตกแล้ว
คนอื่นเอาไปแดกหมดเลย อันตรงอันตี
เราพวกเราตัวประกอบ
ชาวเกาะนี่ว่ะ
เออ
ชาวเกาะกันเหรอ
damage ก็ใส่ไปได้ตั้งเยอะแยะ ตัวประกอบนี่หว่า เดฟกับลานี่ตัวแสดงนำใช่ไหมเนี่ย
ไอ้สัตว์ทำแกงนำเนี่ย
น่าจะยืนบอกกันหมดแล้วอ่ะ
เดฟกับลานี่ตัวแสดงนำใช่ไหมเราตัวประกอบใช่ไหม น้ำมง damage ไปเถอะ
แตกแล้ว
Steady on, old chap.
ป้อมมึงก็ไม่สนใจเลยนะ
เราเป็นคนเคลียร์ป้อมใช่ไหม
ทัพสวรรค์ทลายป้อมนรกแตกแล้ว
เอาตัวประกอบตายตัง
โคตรมหาเทพเกรียนหัวเขียว
Test your might.
กูยังได้ตัว
ตาย
กูบอกว่าตัวประกอบไอตัวประกอบ
ไอ้พวกเราตัวประกอบ
โอเคก็จบลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูแล้วชอบใจฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผิดพลาดยังไงก็ขอโทษด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับบายจ้า